เฉลยแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เรื่องพาราโบลาเนาะ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ฟังก์ชันกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราก็ไปดู choice แต่ละ choice เลยค่ะ คำว่าฟังก์ชันกำลังสองหมายถึงว่า x จะมีกำลังสองอยู่นะคะ จากข้อกอไก่ มันเป็น x กำลังสองอยู่แล้วนะคะ งั้นแสดงว่ากอไก่เนี่ยใช่ ขอไข่ก็ใช่นะคะ คอควาย คอควายมันมี x ตัวเดียว เห็นไหมคะ ถ้าเราเอาสามคูณเข้าไป มันก็จะกลายเป็น หก x ลบสาม แสดงว่าตัวนี้คือสมการเส้นตรงนะคะ ไม่ใช่ฟังก์ชันกำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายนะคะ ส่วนข้ององู ถ้าเราเอา x คูณเข้านะคะ ก็จะเป็น สอง x กำลังสองลบกับ สี่ x x มีกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นงองูใช่ฟังก์ชันกำลังสองเนาะ ต่อไปข้อสองค่ะ กราฟฟังก์ชัน y บวก สี่ x เท่ากับ x ลบ สอง x กำลังสองบวกสาม เมื่อจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปตรงกับข้อใดก็คืออันเนี้ยเราต้องจัดรูปใหม่นะคะ ให้อยู่ในรูปเท่ากับ y ตัวเดียว เราก็ย้าย สี่ x ตัวเนี้ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ y เท่ากับเดิมทีเป็น x ลบ สอง x กำลังสองบวกสาม เราย้าย สี่ x มาค่ะ สี่ x เป็นบวกย้ายข้างมาเป็นลบนะคะ เสร็จแล้วก็รวมพจน์ที่เหมือนกัน ลบ สอง x กำลังสอง ลบ สี่ x บวก x ก็จะได้ลบ สาม x บวก สาม นะคะ ตรงกับข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปข้อสาม กราฟของฟังก์ชัน นี้มีค่า a b และ c ตรงกับข้อไหน เพราะฉะนั้นเราต้องจัดรูปอันนี้ให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ก่อนนะคะ ก็คือโดยการย้ายบวกสองไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะเป็น y เท่ากับ เจ็ด x ลบ สอง x กำลังสอง ลบ สิบเอ็ด บวกสองย้ายข้างมาเป็นลบสอง y ก็จะเท่ากับลบ สอง x กำลังสอง บวก เจ็ด x ลบ สิบเอ็ด ลบสอง ก็จะเป็นลบ สิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นค่า a ค่า a คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า x กำลังสอง หรือเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองนะคะ ดังนั้น a ก็จะเท่ากับลบสอง x อ่า สัมประสิทธิ์หน้า x ตัวเดียวหรือ x กำลังหนึ่งก็คือค่า b นะคะ เพราะฉะนั้น b ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด และ c คือค่าคงตัวที่อยู่ด้านหลังก็คือลบ สิบสาม นะคะ ก็ตรงกับช้อยข้อขอไข่ค่ะ ต่อไปข้อสี่ กราฟฟังก์ชันใดมีความกว้างมากที่สุด คำว่าความกว้างมากที่สุดหมายถึงความชันน้อย นะคะ ความชันน้อย แบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าอันนี้ ยิ่งเข้าใกล้แกน y แสดงว่าตัวนี้ความชัน ความชันมากนะคะ ถ้าความชันน้อยกราฟจะอ้ากว้างนะคะ ความชันน้อย ซึ่งความชันเราสามารถดูได้จากค่า a นะคะ ความชันกว้างดังนั้น ความกว้างมากที่สุด ดังนั้นความชันต้องน้อยที่สุดค่ะ ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ นั่นเอง ก็คือตอบข้อคอควาย ข้อห้า ข้อใดผิดนะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดผิด กอไก่ กราฟของฟังก์ชันนี้เป็นพาราโบลาหงาย จะดูว่ากราฟหงายหรือกราฟคว่ำให้ดูที่ค่า a ถ้า a มากกว่าศูนย์จะเป็นกราฟหงายนะคะ ถ้า a น้อยกว่าศูนย์จะเป็นกราฟคว่ำเนาะ ซึ่ง a คือตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสองค่ะ ตัวนี้หน้า x กำลังสองของเราคือลบหนึ่ง ลบหนึ่งแสดงว่ามันต้องเป็นกราฟคว่ำ ข้อนี้ผิดนะคะ ขอไข่ เป็นกราฟพาราโบลาหงายใช่ไหมคะ หน้า หน้ากำลังสองมันไม่มีเครื่องหมายแสดงว่ามันเป็นบวก มันหงาย ข้อนี้ถูกนะคะ ข้อควาย กราฟของฟังก์ชันนี้เป็นกราฟพาราโบลาคว่ำ เราก็ดูที่หน้า x กำลังสองค่ะ หน้า x กำลังสองเป็นลบ แสดงว่าคว่ำถูกแล้วนะคะ งองู เป็นกราฟพาราโบลาคว่ำ หน้า x กำลังสอง หน้ากำลังสองเป็นอะไรคะ เป็นเครื่องหมายลบ ก็คว่ำแสดงว่าถูกนะคะ ดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อกอไก่นะคะ ต่อไปไปดูข้อหกค่ะ ข้อหก y เท่ากับลบ สิบสาม x กำลังสอง เป็นกราฟพาราโบลา แล้วข้อใดกล่าวถูกต้อง ตรงนี้เป็นสมการแบบที่หนึ่งนะคะ y เท่ากับ ax กำลังสอง จุดต่ำจุดสูงสุดจะอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ เสมอนะคะ ซึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ของเราตรงนี้ กราฟจะเป็นแบบแบบนะคะ แบบคว่ำนะคะ แบบคว่ำแบบนี้นะคะ ทีนี้จุดต่ำสุดสูงสุดจะดูที่ค่า y แต่แกนสมมาตรจะดูที่ค่า x นะคะ เราไปดูเลยว่าช้อยข้อไหนถูก หน้า x กำลังสองของเราเป็นลบสิบสาม ดังนั้นต้องเป็นกราฟคว่ำแน่นอน กราฟคว่ำแสดงว่ามีจุดสูงสุดนะคะ ช้อยก็จะมีข้อขอไข่กับข้ององู ซึ่งข้อขอไข่เขาบอกว่ามีจุดสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ และ y เท่ากับ ศูนย์ เป็นแกนสมมาตร y ไม่ใช่แกนสมมาตรนะคะ เราจะใช้แกนสมมาตรคือค่า x ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คืององู ข้อ เจ็ด กราฟฟังก์ชันใดมีจุดต่ำสุดที่ ศูนย์ ลบห้า และมี x เท่ากับ ศูนย์ เป็นแกนสมมาตร ถ้าเราจัดรูปสมการใหม่ข้อกอไก่นะคะ มันจะเป็น y เท่ากับ ลบ เจ็ด x กำลังสอง ลบ สิ เอ็ด ย้ายลบหกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลบหกย้ายข้างเป็นบวกหก ก็จะได้เป็น y เท่ากับลบ เจ็ด x กำลังสองลบห้า อันนี้คือรูปของสมการข้อกอไก่ ต่อไปขอไข่ ย้ายลบหกไปเหมือนกัน อ่า ย้ายลบหกไปนะคะ ก็จะเป็น y เท่ากับ เจ็ด x กำลังสอง ลบ ห้า ข้อคอควาย ย้ายลบหกไป ฝั่งนี้ y เท่ากับลบ เจ็ด x กำลังสอง บวก สิบเอ็ด บวกหก จะได้ลบ เจ็ด x กำลังสอง บวก สิบเจ็ด นะคะ ส่วนข้ององู ย้ายลบหก ไปหา สิบเอ็ด เป็น y เท่ากับ เจ็ด x กำลังสอง บวก สิบเจ็ด นะคะ ทีนี้จากโจทย์เขาบอกว่าจุดต่ำสุด เขาให้จุดต่ำสุดมา จุดต่ำสุดจะต้องเป็นกราฟหงายถึงจะมีจุดต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์ ลบห้า ซึ่งเราสามารถเช็คได้เลยว่าสมการแบบไหนที่จะมีจุดต่ำสุด ก็คือดูที่ค่า a a ต้องมากกว่าศูนย์ นะคะ a ต้องมากกว่าศูนย์ถึงจะเป็นกราฟหงาย ก็คือจะมีข้อขอไข่กับข้ององูที่ค่า a มากกว่าศูนย์เนาะ แล้ววิธีการหาเขาให้จุดต่ำสุดมาแล้วคือ ศูนย์ กับลบห้า เราก็สามารถแทนค่าไปเลยว่า ศูนย์ เนี่ยคือค่า x y คือลบห้า ถ้าเราแทน x เป็นศูนย์ต้องได้ y เท่ากับลบห้า คือข้อไหนคะ ข้อขอไข่เนาะ ข้อขอไข่ถ้าเราแทน x เป็นศูนย์นะคะ เจ็ด คูณกับศูนย์กำลังสองลบห้า คำตอบจะได้ออกมาคือลบห้า เห็นไหม แต่ถ้าข้ององู เจ็ด คูณกับศูนย์กำลังสองบวกสิบเจ็ด คำตอบคือ สิบเจ็ด นะคะ มันไม่ถูก เพราะนั้นคำตอบของเราคือข้อ ขอไข่นะคะ ต่อไปข้อแปด กราฟฟังก์ชันใดมีจุดยอดอยู่บนแกน x จุดยอดอยู่บนแกน x ดูจากข้อกอไก่นะคะ ข้อกอไก่จุด ต่ำสุดหรือสูงสุด ค่า a เป็นลบ ดังนั้นคว่ำนะคะ คว่ำอยู่ที่ จุด จุดไหนคะ ลบห้ากับ ลบสอง ขอไข่ ขอไข่เป็นแบบคว่ำแน่นอน นะคะ ขอไข่เป็นแบบคว่ำ อยู่ที่จุดไหนเอ่ย ถ้าเราใช้ วิธีจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์เนาะ เอาลบนะคะ x กำลังสอง ลบ ดึงลบออกไปแล้วก็จะกลายเป็นบวก สิบสี่ x บวก สามสิบเก้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ x กำลังสองบวกสอง หน้า หลัง บวกหลังกำลังสอง ลบหลังกำลังสอง แล้วต่อด้วยบวกสามสิบเก้า อันนี้คือการจัดรูปแบบกำลังสองสมบูรณ์ ทีนี้ก็จะได้เป็น x บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสอง ลบสี่สิบเก้าบวกสามสิบเก้า x บวกเจ็ดกำลังสอง ลบสิบนะคะ เอาลบคูณเข้าก็เป็นลบ x บวกเจ็ดกำลังสอง แล้วก็บวกสิบ จุด สูงสุดจะอยู่ที่ลบเจ็ดกับสิบนะคะ ได้ละ ทีนี้ข้อคอควาย คอควายจะเป็นแบบหงายนะคะ เพราะว่า a เป็นบวก หงายอยู่ที่ลบห้า ศูนย์ เนาะ ข้ององูหงายเหมือนกัน อยู่ที่ ศูนย์ สี่ นะคะ เขาบอกว่าจุดยอดอยู่บนแกน x แกน x ก็คือข้อไหนคะ ข้อคอควาย ก็คือลบห้า ศูนย์ เวลาเราไปวาดกราฟมันจะอยู่ อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ จุดจะอยู่บนแกน x ข้อเก้า กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ ลบ เห็นไหมคะ a a ติดลบ แสดงว่ากราฟคว่ำแน่นอน คว่ำอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ในกำลังสองต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นสาม ข้างหลังจะเป็นแกน y จะเป็นค่า y นะคะ ก็คือลบหก เพราะนั้นจุดสูงสุดจะอยู่ที่สาม ลบหกนะคะ เขาถามว่าตัดแกน y ที่จุดใด ตัดแกน y ที่จุดใด อ่า อันนี้คว่ำแบบนี้เนาะ วิธีการหาถ้าเราจะหาจุดตัดแกน y หาจุดตัดแกน y ให้แทนค่า x เท่ากับศูนย์นะคะ ให้แทนค่า x เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น y ก็จะเท่ากับลบศูนย์ลบสามทั้งหมดกำลังสองลบหกนะคะ ก็จะได้เป็นลบ ลบสามกำลังสองก็จะเป็นเก้าเนาะ ลบหก ลบเก้าลบหกก็คือลบสิบห้า เพราะฉะนั้นคู่อันดับของเราก็คือถ้า x เป็นศูนย์จะได้ y เท่ากับลบสิบห้า ก็คือตอบข้อกอไก่ ข้อสิบต่อนะคะ กราฟของฟังก์ชันใดมีจุดลบสาม ลบสิบห้า เป็นจุดต่ำสุดของกราฟและมีจุดศูนย์กับสามสิบเป็นจุดตัดแกน y อ่ะ เราไปดูที่คำว่าจุดต่ำสุดค่ะ ถ้าจุดต่ำสุดแสดงว่าเป็นกราฟหงายเนาะ กราฟหงายเนี่ย a ต้องมากกว่าศูนย์ a มากกว่าศูนย์ก็จะมีข้อขอไข่กับข้ององูนะคะ กอไก่กับคอควายเราตัดทิ้งไปเลยเนาะ ทีนี้ไปดูคำว่าจุดตัดแกน y ค่ะ จุดตัดแกน y ให้แทน x เป็นศูนย์นะคะ ให้แทน x เป็นศูนย์ ข้อขอไข่ถ้าเราแทน x เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็จะหายไปใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะหายไปก็จะเหลือ สี่สิบห้า เนาะ ถ้าเราแทน x เป็นศูนย์ในช้อยข้ององู อันนี้ก็หายไปนะคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เนาะ คำตอบก็จะได้ สามสิบ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าแทน x เป็นศูนย์ y จะได้ สามสิบ เห็นไหมคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็จะอยู่ตรงข้ององูนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ จุดยอดของกราฟฟังก์ชัน ตัวนี้เนาะ อ่ะ ลองเขียนอย่างนี้นะคะ กราฟ สมมุตินะ ลบ คว่ำแน่นอน คว่ำอยู่ตรงไหนคะ x บวกสาม เราก็เปลี่ยนให้เป็นลบสามซะ y ก็เป็นลบหก อันนี้จุดสูงสุดก็จะอยู่ที่ลบสาม ลบหกนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลบสาม ลบหก ก็อยู่ประมาณนี้ ลบสาม ลบหก นะคะ ส่วนตัวนี้ลบเหมือนกัน ก็คว่ำเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ลบสามกับหก อ่ะ ลบสามกับหก อยู่ตรงไหนเอ่ย ลบสามกับหก ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ คว่ำเหมือนกัน ลบสามกับหก เนาะ เขาถามว่าห่างกันกี่หน่วย ห่างกันกี่หน่วย ตรงเนี้ยค่ะ ห่างกันกี่หน่วย ห่างกันกี่หน่วยเอ่ย จากตรงนี้ถึงนี่คือหกหน่วยใช่ไหมคะ ค่า y ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็หกหน่วย ดังนั้นรวมกันเป็น สิบสอง หน่วยนะคะ ตอบข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อ สิบสอง ค่ะ กราฟฟังก์ชันคู่ใดมีแกนสมมาตรเดียวกัน เราต้องไปหาจุดก่อนนะคะ ว่าจุดต่ำสุดสูงสุดอยู่ตรงไหน อันนี้อยู่ที่ลบห้า ศูนย์ นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ห้า ศูนย์ อันนี้อยู่ที่ศูนย์ ลบห้า เนาะ ตัวนี้ห้า ศูนย์ คอควาย ศูนย์ ลบห้า ต่อไปตัวนี้ห้า ศูนย์ เดิม งองู ศูนย์ ห้า ตัวนี้ ศูนย์ ลบห้า นะคะ เขาบอกว่าแกนสมมาตรเดียวกัน แสดงว่าค่า x ต้องเท่ากันนะคะ ค่า x เท่ากันก็คือข้ออะไรคะ ข้ององูนั่นเอง นี่ไงค่า x เท่ากัน เพราะนั้นเราก็ตอบเลยค่ะว่าข้ององู ข้อสิบสาม แกนสมมาตรของกราฟฟังก์ชันนี้ตรงกับข้อใดนะคะ แกนสมมาตรนะ อ่า ดูเลย นี่นะคะ อันนี้จุดจะอยู่ที่ลบสิบสอง ศูนย์ โอเคไหมคะ ลบสิบสอง ศูนย์ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ลบสิบสองเนาะ เป็นแบบหงายนะคะ แบบหงายอยู่ตรงนี้ นะคะ เขาบอกว่าไปทางไหนกอไก่ห่าง มันมาทางซ้ายใช่ไหมคะ เพราะว่า x ติดลบ ดังนั้นก็จะนี่ไงคะ ไปทางซ้าย ห่างจากแกน y ไปทางซ้าย สิบสอง หน่วย ก็ตอบข้อกอไก่ ข้อสิบสี่ค่ะ แกนสมมาตรของกราฟฟังก์ชันใดห่างจากแกน y ไปทางขวา เจ็ด หน่วย อ่า ไปทางขวา เจ็ด หน่วย ดังนั้นเราใช้วิธีอะไรคะ ห่างจากแกนสมมาตร แกนสมมาตรให้หาค่า x ถูกไหม ให้หาค่า x นะ เอ่อ เราสามารถใช้วิธีกำลังสองสมบูรณ์ หรือจะใช้สูตรในการหาก็ได้นะคะ ครูจะใช้วิธีการกำลังสองสมบูรณ์แล้วกัน x กำลังสองบวกสองหน้าหลังนะคะ ตัวกลางคือสิบเนาะ เพราะฉะนั้นสองคูณกับห้า บวกหลังกำลังสอง บวกเข้าลบออกนะคะ แล้วต่อด้วยบวกยี่สิบหกนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น x บวกห้า ทั้งหมดกำลังสอง ลบยี่สิบห้า บวกยี่สิบหก ก็จะได้บวกหนึ่ง เห็นไหมคะ ข้อนี้ อ่า ข้อกอไก่ก็จะได้สมการออกมาแบบนี้ จุด อ่า จุดต่ำสุดก็จะอยู่ที่ลบห้ากับหนึ่งนะคะ ลบห้ากับหนึ่ง ข้อขอไข่โจทย์เหมือนกอไก่เลยค่ะ แต่แค่เปลี่ยนเครื่องหมาย เพราะฉะนั้น อ่า สมการก็จะออกมาอยู่ในรูปของเครื่องหมายลบนะคะ x ลบห้า ทั้งหมดกำลังสอง แล้วบวกหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะกลายเป็นห้ากับหนึ่งเนาะ ข้อคอควายค่ะ จัดรูปนะคะ x กำลังสองบวกสองหน้า สองคูณอะไรได้สิบสี่คะ คูณเจ็ด ก็บวกเจ็ดกำลังสองลบเจ็ดกำลังสองแล้วต่อด้วยสี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ x บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ลบสี่สิบเก้าบวกสี่สิบเจ็ดได้ลบสองนะคะ ดังนั้นตรงนี้จุดต่ำสุดก็จะอยู่ที่ ลบเจ็ดกับลบสอง เนาะ ข้ององูโจทย์เดียวกันแต่เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ ดังนั้นสมการที่ได้ก็จะเป็น y เท่ากับ x ลบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองแล้วต่อด้วยลบสอง จุดต่ำสุดสูงสุดก็จะจุดอันนี้หน้าหน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งเนาะ ดังนั้นต้องเป็นหงายนะคะ จุดต่ำสุดอยู่ที่เจ็ดกับลบสอง อ่า ทีนี้กราฟบอกว่าสมการตรงโจทย์บอกว่าห่างจากแกน y ไปด้านขวา ด้านขวาแสดงว่า x ต้องเป็นบวกนะคะ x เป็นบวกนะ x เป็นบวกเจ็ดหน่วย ก็คือข้ออะไรคะ ข้ององูนั่นเอง ข้อคอควายเนี่ย x มันเป็นลบ ไปดูข้อสิบห้าต่อค่ะ ข้อสิบห้านะ เขาให้จัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะคะ อ่า จัดเลย เราเอาลบสองออกก่อนค่ะ ลบสองออกนะ x กำลังสอง ดึงลบออก อันนี้ก็กลายเป็นลบ สี่ x บวกหนึ่งส่วนสอง นะคะ จัดรูปใหม่โดยการดึงสองออกนะคะ อ่า จัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ x กำลังสองลบสอง หน้า สองคูณอะไรได้สี่คะ คูณด้วยสอง ตัวหลังตัวใหม่ของเราก็คือสองนะ บวกสองกำลังสอง ลบสองกำลังสอง แล้วต่อด้วยบวกหนึ่งส่วนสอง นะคะ เราก็จะได้ชุดนี้ว่าเป็นชุดของกำลังสองสมบูรณ์ ลบสอง อ่า อันนี้ก็เป็น x กำลังสอง อ่า x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วต่อด้วยลบสี่บวกหนึ่งส่วนสอง นะคะ ลบสองคูณกับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง ลบสี่บวกหนึ่งส่วนสองได้อะไรคะ ลบสี่บวกหนึ่งส่วนสอง ทำส่วนให้เท่ากันก็กลายเป็นแปดส่วนสอง ลบเจ็ดส่วนสอง นะคะ นี่ก็จะเป็นลบเจ็ดส่วนสอง เนาะ เราเอาลบสองคูณเข้านะคะ ลบสองคูณเข้าตัวหน้า แล้วก็ลบสองคูณเข้าตัวหลัง ก็จะกลายเป็นลบสองคูณกับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง ลบคูณลบได้บวก สองตัดสองทิ้งก็จะเหลือเจ็ดนะคะ ก็จะได้สมการออกมาในรูปของกำลังสองสมบูรณ์คือแบบนี้เนาะ ตรงกับข้อไหนคะ ลบสอง x ลบสองทั้งหมดกำลังสองแล้วบวกเจ็ดก็คือข้อขอไข่นั่นเอง ข้อสิบหกค่ะ จากกราฟที่กำหนดให้เป็นกราฟสมการ เป็นกราฟฟังก์ชันใด จุดอะไรคะ มีจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดแสดงว่า a มากกว่าศูนย์นะคะ a มากกว่าศูนย์ก็คือข้อกอไก่ไม่ก็ข้อคอควาย จุดต่ำสุดอยู่ที่ลบหกศูนย์ ดังนั้นในกำลังสองต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากลบเป็นบวกนะคะ ก็คือบวกหกนั่นเอง ก็ข้อคอควาย ข้อสิบเจ็ดค่ะ จากกราฟที่กำหนดให้เป็นกราฟอะไร อ่ะ หงายอีกแล้ว หงายแสดงว่า a มากกว่าศูนย์นะคะ ไม่คอควายก็งองู อ่า ไปดูที่จุดต่ำสุดนะคะ จุดต่ำสุด y เป็นสาม ข้อไหนที่ข้างหลังเป็นสามเฉยๆคะ ข้ององูนะคะ คอควายมันเป็นลบนะคะ ไม่ได้ ต้องเป็นบวกเนาะ ข้อสิบแปดค่ะ จากกราฟที่กำหนดให้เป็นกราฟฟังก์ชันใด อ่ะ อันนี้คว่ำนะคะ คว่ำมีจุดสูงสุด แสดงว่า a น้อยกว่าศูนย์ a น้อยกว่าศูนย์ ก็คือไม่คอควายก็งองูนะคะ จุดสูงสุดอยู่ที่หกกับสาม อันไหนคือหกคะ หก เวลาอยู่ในกำลังสองต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบหกนะคะ ลบหกกับสามคือตรงไหนคะ คือข้อคอควายนั่นเอง ข้อสิบเก้าค่ะ เมื่อโยนลูกโป่งใส่น้ำขึ้นไปในอากาศในเวลา t ใดๆ ระยะความสูง h ของลูกโป่งใส่น้ำจากพื้นเป็นสมการแบบนี้นะ จงหาว่าลูกโป่งใส่น้ำถูกโยนขึ้นไปได้สูงเป็นระยะทางเท่าไหร่ คำว่าได้สูงคือค่าสูงสุดเนาะ ค่าสูงสุดนะคะ ค่าสูงสุดของเราจะหาได้จากค่า y นะคะ ให้เรานึกถึงสูตรค่ะ สูตรในการหาจุดต่ำสุดสูงสุด ถ้าหาค่า x ก็คือลบ b ส่วน สอง เอ ถ้าหาค่า y ก็คืออะไรคะ ลบ b กำลังสองบวก สี่ เอ ซี ส่วน สี่ เอ ใช่ไหมคะ สูตรในการหาจุดต่ำสุดสูงสุดนะ อ่ะ เราให้ดูจากค่า y ดังนั้นเราต้องใช้ตรงนี้นะคะ เพื่อไปหา นี่เราก็เทียบเลยค่ะ จาก a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองหรือ t กำลังสอง ดังนั้น a ก็คือลบสอง b คือหน้า t กำลังหนึ่งนะคะ ดังนั้น b ก็คือหก c ก็คือศูนย์นะคะ c ไม่มีค่าคงตัว เราแทนค่าลงไปเลยค่ะ ลบ b กำลังสองก็คือลบหกกำลังสอง บวก สี่ เอ c ส่วน สี่ เอ นะคะ แทนค่าลงไปเลยนะ ลบสามสิบหก สี่คูณลบสองคูณศูนย์ก็คือศูนย์นะคะ ส่วน สี่สองแปด ติดลบแปด โอเคไหมคะ ลบตัดลบทิ้ง เสร็จแล้วตัดทอนค่ะ สอง สี่ แปด สอง สิบแปด นะคะ ทำให้เป็นเศษคละค่ะ สี่ สี่ สิบหก เศษสองส่วนสี่ เห็นไหม ตัดทอนได้อีก สี่ เศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรคะ ข้อกอไก่นะคะ ข้อยี่สิบค่ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวรอบรูปเป็น หกสิบสี่ นิ้ว จะได้พื้นที่มากที่สุดกี่ตารางนิ้ว เขาไม่ได้บอกเนาะว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดนี้เป็นจัตุรัสหรือผืนผ้า แต่เขาบอกว่าเป็นความยาวรอบรูปคือ หกสิบสี่ นะคะ สมมุติว่าครูวาดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ ถ้าด้านกว้างยาว x ด้านกว้างอีกด้านหนึ่งก็ต้อง x เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปละ สอง x หน่วยเนาะ ทั้งหมดมัน หกสิบสี่ เราก็เอา หกสิบสี่ เนี่ยลบ สอง x ไป ทีนี้แบ่งเป็น สอง ด้าน ตรงนี้ต้องหาร สอง นะคะ หาร สอง ปุ๊บก็จะเหลือ สามสิบสอง ลบ x ยาวด้านละ สามสิบสอง ลบ x นะคะ พื้นที่หาได้จากอะไรคะ พื้นที่หาได้จากกว้างคูณยาว ก็จะเป็น x คูณกับ สามสิบสอง ลบ x เห็นไหมคะ อ่า ก็จะได้เป็น สามสิบสอง x ลบ x กำลังสอง เห็นไหมคะ อันนี้คือสมการในการหาพื้นที่ เห็นไหม อ่า ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ เราต้องการหาค่า x เห็นไหม ต้องการหาค่า x อ่า เราจะหาค่า x ตรงนี้นะคะ หาค่า x ยังไงเอ่ย ใช้สูตรอะไรคะ ใช้สูตรค่า x ค่า x ก็คือลบ b ส่วน สอง a ถูกไหม คู่อันดับตรงนี้ค่ะ อันนี้คือคู่อันดับ x กับ y เราหาค่า x นะคะ ใช้สูตรลบ b ส่วน สอง a นะ ลบ b คืออะไรคะ อ่า เราไปหาก่อนว่า b คืออะไร ตอนนี้ a คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง a คือลบหนึ่ง b คือ สามสิบสอง c คือศูนย์นะคะ ลบ b ก็เป็นลบ สามสิบสอง ส่วน สอง ลบหนึ่ง เห็นไหมคะ อ่า ลบตัดลบทิ้งนะคะ สามสิบสอง หาร สอง ก็จะได้ สิบหก ดังนั้น อ่า ค่า x ของเราก็คือ สิบหก ตัวนี้ก็คือ สิบหก นะคะ ตัวนี้คือ สิบหก เห็นไหม อ่า ฝั่งนี้ในเมื่อตัวนี้คือ สิบหก สิบหก อันนี้คือ สามสิบสอง ลบ x มันก็ต้องได้ สิบหก เหมือนกันนะคะ แสดงว่าด้านทุกด้านเนี่ยยาว สิบหก หมดเลย เขาให้หาพื้นที่ สิบหก คูณ สิบหก ได้เท่าไหร่คะ สิบหก สิบหก เป็น สองร้อยห้าสิบหก ก็เลยตอบข้อกอไก่นะคะ